สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับ คลิปนี้พาทุกท่านมาอยู่ที่วัดนางสาว ตำบลท่าไม้ อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาครครับ วัดแห่งนี้ก็เป็นวัดเก่าแก่ มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมแต่ละจุดพร้อมๆกันครับ ในจุดแรกจะพาทุกท่านมายังวิหารหลวงพ่อดำ หลวงพ่อดำก็คือพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดครับ สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2464 โดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดรูปเก่าครับ หลวงพ่อแก้ว เป็นพระเกจิอาจารย์ในยุคนั้นสร้างขึ้นมานะครับ ชาวบ้านนะครับก็ต่างรู้กันดีนะครับว่าหลวงพ่อดำเนี่ยศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก ก็นำไข่ต้มนะครับ มาแก้บนมาถวายครับ หากได้สำเร็จดังใจหวังแล้วก็มักจะนำไข่ต้มมากันครับ จุดต่อมานะครับจะพามาขอพรหลวงพ่อป่าเลไล จากที่ได้สอบถามข้อมูลมากับคุณตาที่นั่งประจำจุดแต่ละซุ้มครับ ก็ให้ข้อมูลตรงกันบ้างไม่ตรงกันบ้างครับ บอกว่าหลวงพ่อป่าเลไลนี้มีมาตั้งแต่ค้นพบเจอวัดครับ ตั้งแต่สมัยอยุธยานู่นเลยครับ มีมาควบคู่กับวัดนี้แล้ว ก็ได้มีการสร้างวิหารหลวงพ่อป่าเลไลนี้ขึ้นมาครับ ก็ประดิษฐานอยู่ณตรงนี้เลย เข้ามากราบขอพรเรื่องการเรื่องงานโชคลาภต่างๆนานาครับ ตรงนี้นะครับก็น่าจะเป็นศาลาการประเรียนหรือว่าหอฉันนะครับ ซึ่งก็มีความสวยงามวิจิตรการตามากครับ เดี๋ยวขึ้นไปชมด้านบนกันครับ จุดไฮไลท์ของวัดนะครับก็จะเป็นอุโบสถหลังเก่านะครับ ที่ค้นพบค้นเจอตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาครับ เป็นโบสถ์มหาอุด เอกลักษณ์ของโบสถ์สมัยอยุธยานะครับ ก็จะเป็นรูปทรงคล้ายๆท้องเรือสำเภาครับ ใบเสมาเนี่ยก็จะเป็นใบเสมาคู่ที่สร้างจากหินศิลาแลงหรือไม่ก็เป็นหินทรายแดงครับ ก็จะเป็นเอกลักษณ์สมัยกรุงศรีอยุธยาครับ ตามประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนะครับ แล้วก็เล่าสืบต่อกันมา ว่ากันว่ามีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งนะครับหนีภัยสงครามมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนกลางครับ ลี้ภัยสงครามมาก็เลาะมาตามป่าละเมาะเลาะริมน้ำมาจนถึงพื้นที่บริเวณตรงนี้ครับ มองเห็นว่าวัดแห่งนี้เป็นวัดร้าง แล้วก็ทรุดโทรมเป็นอย่างมาก ก็เลยตัดสินใจพากันเข้าไปซุกซ่อนภายในโบสถ์มหาอุดแห่งนี้ครับ ชาวบ้านกลุ่มนั้นนะครับก็หลบภัยข้าศึกสงคราม ภายในโบสถ์หลังนี้ครับ มีพี่น้องคู่หนึ่งเป็นหญิงสาวคู่หนึ่งครับ ตั้งจิตอธิษฐานบอกว่าหากรอดไปได้ทั้งหมด ตัวสองพี่น้องนี้ก็จะร่วมกับชาวบ้านบูรณะปฏิสังขรณ์วัดแห่งนี้ขึ้นมาใหม่ครับ ภายหลังนะครับ ชาวบ้านกลุ่มนี้ก็ได้รอดมาได้รอดชีวิตมาได้ครับสองพี่น้องนะครับก็ไม่ลืมคำมั่นสัญญาที่ได้ตั้งจิตอธิษฐานไว้ ผู้พี่นะครับได้ครองเรือนแต่งงานไป แล้วก็ไปสร้างวัดที่ห่างออกไปจากจุดนี้ครับ ส่วนผู้น้องครับก็ถือครองพรหมจรรย์ได้ชักชวนชาวบ้านเป็นกำลังหลักสำคัญในการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดแห่งนี้ขึ้นมาใหม่ครับ ให้ตั้งชื่อว่าวัดพรหมจารีราม แต่ชาวบ้านเนี่ยก็มักเรียกกันว่าวัดน้องสาว เพราะว่าน้องสาวเนี่ยเป็นผู้ริเริ่มในการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดแห่งนี้ขึ้นมาครับ เรียกว่าวัดน้องสาว ปัจจุบันนะครับก็มีการเรียกผิดเพี้ยนตามกาลเวลาครับ ปัจจุบันนี้เรียกกันว่าวัดนางสาว ภายในโบสถ์มหาอุดนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปเก่าแก่ที่มาควบคู่กับโบสถ์ครับ ก็คือหลวงพ่อมหาอุดมีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลางนู่นแหละครับ ควบคู่มากับโบสถ์แห่งนี้เลย โบสถ์มหาอุดว่ากันว่าคนที่ดวงไม่ดี คนที่คิดว่ามีสิ่งไม่ดีติดตามตัว โชคไม่ดีดวงไม่ดีครับ ลองเข้ามากราบไหว้ขอพร พระประธานภายในโบสถ์มหาอุดแห่งนี้นะครับ มานั่งสมาธิก็ได้ สิ่งชั่วร้ายทั้งหลายก็จะเลือนหายตายจากไปครับ ดวงไม่ดีก็จะพลิกกลายเป็นดีครับ